สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อินวาเนส อ่า สถานีรถไฟอินวาเนสนะคะ เราจะนั่งรถไฟจากอินวาเนสไปที่ลอนดอน เพื่อที่จะนั่งเครื่องบิน ไป อ่า เมืองไทยกันนะคะ ระยะเวลาทั้งหมดก็ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงสำหรับการนั่งรถไฟ อ่า ในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ห้องคือขนาดปกติเลย แล้วก็เป็นห้อง standard แล้วก็ มีหน้าต่างเห็นวิวด้านนอกนิดนึง เพิ่งมาถึงเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะออกไปหาอะไรทานแล้วก็ มานอนพักเอาแรง สวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่แม่น้ำนะคะ เราก็จะเห็นแสงไฟ ที่เขาประดับข้างๆแม่น้ำ ไฟเขาจะเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนศูนย์ตรวจโควิดแล้วนะคะ ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอคุณลุง แย่ซะน้ำตาแตกเลย เราก็มารอดูผลอีกไม่เกินสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งมาทางอีเมลของเรา ตอนนี้เราก็จะมาถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เรานั่งแท็กซี่จาก วอเตอร์ลูไป Heathrow Airport นะคะ นั่งรอตรวจอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะคะ กำลังจะไปโรงแรม Hyatt Place สุขุมวิทค่ะ ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่ห้องเลย ห้องพอเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็มีเตียงนอน มีโต๊ะสำหรับทำงาน มีทีวี ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ เราจะอยู่ที่นี่กัน ห้า วันเลยทีเดียว และที่สำคัญ วิวค่ะ เอียสวยมากเลยค่ะ ในกล้องก็จะเห็นเป็นไอ้นี่หน่อยนะคะ ถึงเมืองไทยแล้ว